ที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศยุครัฐบาลแพทองธาร คุณแซนชยิกาวงศ์นภาจันทร์ ได้โพสต์ข้อความเมื่อเช้านี้ระบุว่าเริ่มมีความหวังที่รัฐบาลอนุทินขยับในการปราบสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา จะประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติในวันพรุ่งนี้คือวันจันทร์ คงไม่มีใครอยากเห็นประเทศไทยเป็นหนึ่งในเครือข่ายบนแผนที่ของอาชญากรรมข้ามชาติ ก็เลยอยากเสนอรัฐบาลถอดรหัสมาตรการ ว่าด้วยการที่สหรัฐอังกฤษเกาหลีใต้เวียดนามใช้เพื่อกดดันเครือข่ายสแกมเมอร์เอามาประยุกต์ใช้กับไทย เธอระบุว่าด้วยการต่อยอดจากกลไกที่รัฐบาลแพทองธารเคยทำไว้สำเร็จ 1. โจมตีเส้นทางเงินคว่ำบาตรผู้เล่นตัวหลักตัดการเข้าถึงระบบการเงินเพื่อทำให้ค่ายสแกมเมอร์เดินหน้ายากสร้างผลกระทบเชิงจิตวิทยาและปฏิบัติการเครือข่ายทั้งวงจร ต่อยอดจากรัฐบาลแพทองธารที่มีแผนดำเนินการ มีบทบาทนำในการเป็นศูนย์ประสานงานนานาชาติในภูมิภาค เหมือนที่รัฐบาลแพทองธารเคยสั่งจากก๊กอานเจ้าพ่อปอยเปตเพื่อขุดรากถอนคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยเสนอให้ตั้ง
ศูนย์บริหารเหตุการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์ข้ามชาติ
เพื่อ
ขยายการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเครือข่ายอาชญากรรม อย่างเช่นกลุ่มปริ้นกรุ๊ปของทางนายเฉินจื้อและผู้ที่เกี่ยวข้องในไทย
อย่าปล่อยให้ชาวเน็ต
ต้องเป็นผู้ที่สืบค้นความเชื่อมโยงกับบริษัทในไทยเอง
ข้อที่2
ยึดสินทรัพย์ดิจิทัลขนาดใหญ่โดยให้ปปช ปปง กระทรวงการคลัง กลต.ตรวจสอบเส้นทางบิตคอยน์ที่เชื่อมโยงกับซัพพลายเชนการเงินของเครือข่ายสแกมเมอร์ในกัมพูชาอื่นๆ เพื่อสกัดกั้นอาชญากรรมข้ามชาติ
ข้อที่3
ไล่ปิดท่อรับสมัครงานผิดกฎหมาย ซึ่งเดิมรัฐบาลแพทองธารเคยปิดเว็บไซต์เถื่อนไปแล้วกว่า 400,000 URL มุ่งล้างโฆษณางานต่างแดนปลอมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เป็นท่อล่อเข้าสู่คอมพาวด์
พร้อมต่อยอดในการอัปเดตขึ้นเว็บไซต์ให้ประชาชนรับทราบถึงมิจฉาชีพข้อที่4
ยกระดับเรียกร้องให้ประเทศสมาชิก UN และอาเซียนช่วยกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และสแกมเมอร์ข้ามชาติ
คุณชยิกาพรรคเพื่อไทยระบุว่าฝากถึงนายกรัฐมนตรีอนุทิน
อย่ากลัวที่จะต้องต่อยอดนโยบายเดิมของรัฐบาลแพทองธาร เพราะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน การเป็นนายกจะบอกว่าไม่ทราบ ไม่รู้ถึงรายละเอียดของงานคงไม่ได้เพราะหน้าที่นายกต้องบูรณาการงานทุกกระทรวง
แล้วก็ระบุเพื่อแก้ปัญหาทุกข์ของประชาชนท่านต้องเดินหน้ากดดันสแกมเมอร์ในกัมพูชาทุกวิถีทาง
เพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้กระทรวงการต่างประเทศไปเจรจากดดันได้ ไม่ใช่ลอยตัวเหนือปัญหา แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองทัพตำรวจและกระทรวงการต่างประเทศไปแก้ไขปัญหากันเอง